ค่ะวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะในการรับประทาน MX โปรตีนนะคะให้ได้ผลตามที่เราต้องการ และได้ผลตามที่เราต้องการคืออะไรหนึ่งเลยบางคนอยากรับประทาน MX โปรตีนเพราะอยากกระชับสัดส่วนค่ะอยากที่จะให้น้ำหนักลดอยากที่จะมีรูปร่างที่ดีส่วนบางคนนะคะอยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยแหละคงน้ำหนักเท่านี้แล้วหรือว่าเพิ่มน้ำหนักนิดหน่อยแต่อยากมีน้ำมีนวลนะคะแล้วอีกหนึ่งกลุ่มอาจจะต้องการ MX โปรตีนเสริมโปรตีนปกติแล้วอยากจะสร้างกล้ามเนื้อค่ะนะอยากที่จะอิ่มนานๆวันนี้ค่ะนะคะโอ้มีเทคนิคในทั้ง3รูปแบบเลยแบบแรกก่อนละกันนะคะรับประทานง่ายที่สุดก็คือชง MX โปรตีนกับน้ำเปล่าค่ะง่ายๆค่ะ MX โปรตีน1ซองนะคะเทลงไปในน้ำเปล่านะคะ หรือว่าจะใช้แก้วเชคก็ได้นะคะนี้ต้องบอกว่าเราก็ละลายง่ายนะคะเราก็สามารถ ชงแล้วก็ดื่มได้นะคะเป็นเวอร์ชั่นที่เหมาะกับคนที่ต้องการแคลอรี่น้อยนะคะต้องการควบคุมน้ำหนักแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะตรงนี้ดื่มง่ายดูดซึมง่ายที่สุดในทั้ง3วิธีด้วยเพราะว่าโปรตีนไอโซเลตจะไม่ได้ไปผสมกับผลิตภัณฑ์จากนมหรือว่าจากขนมปังอื่นๆเลยนะคะอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักต้องการกระชับสัดส่วนค่ะ วิธีที่2นะคะก็คือ คนที่ต้องการที่อยากจะมีน้ำมีนวลต้องบอกว่าโอ้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่2ค่ะคือก่อนหน้านี้น้ำหนักจะน้อยลงไปนิดนึงนะคะแล้วดูแบบซูบซีบนะดูแบบผอมจนเกินไปคนหลายๆคนทักก็อยากจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากอ้วนนะอยากที่จะกระชับสัดส่วนอยากที่จะมีกล้ามเนื้อแต่อยากดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาง่ายๆเลยค่ะนะคะก็คือรับประทาน MX โปรตีน1ซองแล้วก็ชงกับนมได้เลยแล้วดื่มค่ะวิธีการนี้นะคะจะทำให้คุณดูมีน้ำมีนวลนะคะและที่สำคัญเลยคือวิธีการนี้จะอิ่มได้นานมากๆเลยนะคะถ้าคุณกินนะคะ MX โปรตีนผสมนมนะคะแล้วก็คนให้เข้ากัน1แก้วตอนเช้านะแทบจะแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะต้องบอกว่ามันอิ่มจนถึงมื้อกลางวันเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการรับประทานนะคะอีกหนึ่งวิธีสำหรับคนที่ต้องการพลังงานเลยนะคะและอยากจะแบบอันนี้อยู่ท้องนานเลยนะคะสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยนะบางทีแคลอรี่น้อยเกินไปนะหรือว่าการดื่มอะไรที่เป็นของเหลวเนี่ยนะอาจจะไม่ได้ อยู่ท้องมากนักนะคะดื่ม MX โปรตีนจะเป็นผสมน้ำนะคะหรือผสมกับนมก็ได้แล้วแต่หรือว่าถ้าเกิดผสมกับนมก็จะเป็นคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อนิดนึงแล้วก็ขนมปังนะคะอย่างนี้เลยค่ะนะคะตรงนี้แนะนำเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะเพราะว่าขนมปังโฮลวีตเนี่ยก็จะเป็น complex carbohydrate นะคะซึ่งจะช่วยทำให้เราอยู่ท้องได้ดีแล้วก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดีต่อร่างกายค่ะนะคะไม่ทำให้น้ำตาลพุ่งสูงปรี๊ดเลยนะคะเหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับ3วิธีการค่ะที่จะช่วยให้คุณรับประทาน MX โปรตีนแล้วได้ตามวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการค่ะ